สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้แอดจะพาทุกท่านนะคะ มาฟังเรื่องระทึกขวัญนะคะ ในไลฟ์สดของ Alice Thailand ที่แขกรับเชิญของเราก็คือลูกสาวคนเก่งนั่นเองนะคะ น้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำค่ะ ซึ่งในไลฟ์นี้นะคะ น้องมาในลุคสดใสมากๆเลยค่ะ พร้อมทั้งมีเรื่องตื่นเต้นมาเล่าให้แฟนคลับ FC ได้ฟังกันนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
เนี้ยเรา
เออเออ
มันเล่าได้ใช่ไหมก็เลยว่าเออเจอพี่ผู้หญิงเขานุ่ง
ครับ เหรอ
เกาะอกแล้วก็อุ้มไหอยู่ตรงเนี้ย
มีใครแต่งแฟนซีแถวนั้นไหมแม่จ๋าสวนยางตรงนั้นมีใครจัดงานธีมฮาโลวีนไหมจ๊ะ
ไม่มีไม่มีค่ะ
แล้ว
ไม่มีบ้านคนเลยค่ะ
แม่แล้วทำไมหัวเขาขาดแล้วเขากอดไหอะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแล้วคนเนี้ยหนูเห็นสองรอบแต่ทุกครั้งแต่ทุกครั้งแต่ทุกครั้งที่หนูเห็นคือเหมือนหนูจะได้แบบ
จริงเหรอ
หน้าที่การงานก็จะเลื่อนไปแล้วก็เหมือนเราจะประสบความสำเร็จในอีกขั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มันก็ดีที่เขาให้เราเห็นแล้วเราประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
มัน อะ เหรออธิบายไหม เหรอ
ใช่ค่ะเป็นทางเข้าเกาะนาคีคือบ้านหนูจะอยู่ตรงนี้แล้วก็เกาะนาคีจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อืมจะพูดเล่นๆก็ไม่น่ากลัว <laughs> เฮ้ยคือทุกครั้งที่มาเจอคือเห็นสองรอบอย่างเงี้ยเหรอแม่
ใช่หนูเห็นสองรอบ
น้องเห็นสองรอบ คือเห็นสองรอบเสร็จปุ๊บแล้วหมายถึงว่ากราฟชีวิตเรา
มีความเปลี่ยนแปลงใช่ค่ะเปลี่ยนมากๆเปลี่ยนมากเลย
มีการเปลี่ยนแปลง โอ้เหรอ โอ้ยอาจจะบุญวาสนาอะไรใดๆที่เคยทำร่วมกันมาที่เขาคอยแบบไอเนี่ยเนาะ support เหรอ
ใช่อยู่ตรงมุมเลี้ยวแล้วไฟรถแบบสาดไปพอดีอะค่ะ
แต่น้องไม่เคยเห็นหน้าเขาใช่ไหม
ไม่เคยเห็นเลยเขาไม่มีหัวค่ะ
ลักษณะของเขาคือเป็นผู้หญิงที่แก่หรือหนุ่มหรือเป็นเด็กหรือเป็นยังไง
น่าจะยังสาวๆอยู่อะค่ะคือเห็นแค่ช่วงไหล่แล้วก็เขาก็นุ่งเกาะอกเหมือนเป็นนางไหอะค่ะ
เหรอ มีเลือดมีอะไรไม่มี
ไม่มีไม่มีเลือดให้เราเห็นค่ะมันจะเป็นแบบเงาลางๆแล้วก็ไม่มีขา
เหรอ อ๋อก็ถือเป็น
ใช่
โอ้ย
ถือไหแล้วก็ไม่มีขาแล้วก็ไม่มีหัว
โดยส่วนตัวลึกๆพี่ตนถามก่อนแวบแรกที่เห็นรู้สึกยังไงบ้างมันจะมีอย่างนี้นะแม่นะบางคนแวบแรกที่เห็นรู้สึกกลัวบางคนแวบแรกที่เห็นรู้สึกผูกพันบางคนแวบแรกที่เห็นรู้สึกตื้นตันใจ
หนูเหรอคะแวบแรกที่เห็นคือ
กลัวแต่ว่าลึกๆรู้สึก
หนู หนูสตันไปเลยค่ะ
ครับ
หนูตกใจคือหนูไม่เคยเห็นผี
เหรอ เออเออเออ
ตกใจไปเลยอะค่ะคือแบบว่าอึ้งไปเลยแล้วหนูก็เงียบจนถึงบ้านหนูค่อยเล่าให้แม่ฟัง
โอ้ ครับแต่แม่ไม่เคย
ว้าย
แต่แม่ไม่เคยเห็นใช่ไหมครับแม่ครับ ไม่เคยเห็นโอ้ย มีความเป็นไปได้ไหมว่าเป็นใครอะไรยังไงอย่างเงี้ยแม่มีประวัติหรือเป็นอะไรอย่างงี้ไหมครับ สถานที่เก่าแก่
น่าจะสถานที่เก่าแก่แหละค่ะเพราะมันเป็นทางเข้าเกาะนาคีด้วย
เอ่อ อ๋อทางเข้าวัด
มีวัดแล้วก็ตรงวัดจะห่างจากบ้านหนูไปนิดนึงแล้วก็จะมีเกาะนาคีอีกตรงหนึ่งค่ะ
อืม เขาก็เคยเห็นเหมือนกันแบบนี้
ไม่ใช่
หรอแล้วหลังจากนั้นน้องทำอะไรไหมสวดมนต์ไหว้พระหรือบอกเขาว่าอย่ามาเจออีกแต่ก็ไม่ได้กันเนาะเขามาทุกครั้งเราก็กราฟชีวิตดีขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะหนูก็เลยเออถ้าให้หนูเจอแล้วการชีวิตหนูมันจะดีขึ้นก็มาเลยค่ะหนูเจอได้อะไรเงี้ย
ๆโอ้ แม่โอเคไหมครับ <laughs> แม่โอเค แต่ถ้ามาแล้วมาสนับสนุนกันมาแล้วทำให้ชีวิตมันรุ่งเรืองได้ก็อ่ะก็มาเจอถือว่าวาสนาเราเชื่อมต่อกันเพราะบางทีเราก็ไม่รู้เนาะว่าภพใดภูมิใดเราไปเกี่ยวข้องเชื่อมโยงอะไรกันหรือเปล่าอาจ
ใช่ แต่ก็จะมีอีกตัวหนึ่ง
เนาะ
ที่เห็นแล้วหนูแบบป่วย
เนาะ
คือวันนั้นหนูกลับมาจากเซ็นทรัลอุดรกลับมากับพ่อกับแม่นั่งรถตู้ไปกัน3
ครับ
คนแล้วทีเนี้ยพ่อก็จอดรถปุ๊บหนูก็เก็บของพลุงพลังกับกระเป๋าหนูอะไรเงี้ยแหละแม่ก็เก็บของขนของเข้าบ้านไปละพ่อก็เข้าบ้านไปแล้วแล้วตอนนั้นมันเป็นช่วง
ครับ ครับ อืม
6 โมงเย็นพอดี 6 โมงครึ่งครึ่งนี่แหละค่ะก็เก็บของเสร็จแล้วพ่อกับแม่ก็มาอยู่นอกบ้านหนูก็เลยเปิดประตูรถลงไปคนเดียวชิลมากเพิ่งนอนมา
ครับ ครับ
แล้วเปิดประตูรถลงก้าวลงปุ๊บ บ้านหนูมันเพิ่งสร้าง
อืม
กำแพงได้อะค่ะเพิ่งสร้างกำแพงสีขาวแล้วตอนนั้นยังไม่ตั้งศาล
ครับ ครับ
คือเหมือนว่ามันเป็นทีอย่างก็แม่ทีเก่าอะ มันเป็นทีอย่างเหรอ เออเป็นที่เก่านั่นแหละค่ะแล้วทีเนี้ยก็เห็นเหมือนเห็นผู้หญิงที่เขานุ่งเสื้อแขนกระบอกสีดำแล้วก็
ครับ ครับ
นุ่งผ้าถุงสีดำก็คือดำทั้งตัวแล้วก็ผมเนี่ยยาวปกหน้าก้มหน้าอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็นั่งเกาะกำแพงอยู่
ครับ <laughs> โอ้ยโอ้ย โอ้ยขอโทษทีครับขอโทษขอโทษเรียนทีมงานด้วยแล้วกันครับ
ก็คือ
ทีมงานหลอกกันเองซะแล้ว เออ
แล้วเขาไม่ได้นั่งเฉยๆนะเขานั่งแบบ แกว่งขาไปด้วยอะค่ะแบบว่า
น้องเห็นเป็นลักษณะหน้าตาแบบอะไรอย่างนี้ชัดเจนไหม
เขายังไม่ให้เห็นหน้าค่ะเขาไม่ให้เห็นหน้าแล้วทีเนี้ยหนูก็เฮ้ย
เหรอ
หนูก็มองมองพยายามมองชัดๆก่อนนะคะว่าใช่ไหมใช่
เหรอ
ก็เลยเดินแบบหันหน้าแล้วก็มองมาอยู่อย่างนั้นแล้วก็เดินเดินเข้าบ้านก็เลยเฮ้ยแม่พูดได้ไหมพูดได้ไหมอีกแล้ว
เออแม่อีกแล้ว <laughs> แม่ พูดได้ไหมแม่เหมือนพูดได้ไหมพี่จี้อะ
คือ เออคือเห็นอยู่หม่องกำแพงบ้านที่เขากำลังสร้างอะคือมันเป็นแบบเหมือนอีผู้หญิงอะมันนั่งห้อยขาแกว่งขาไปมาจั่งซี้
เออ
แม่ก็เลยฮึ แม่นบ่เนาะบัดนี้
เออ
แล้วทีเนี้ยล่าสุดก่อนที่หนูจะเข้าโรงพยาบาลเนี่ยหนูก็ฝันเห็นเขาแต่ครั้งเนี้ยเขามาเป็นหน้าเลยค่ะ เขามาเป็นหน้าแล้วเขาแบบ ก็คือคนเดิมชุดเดิมด้วยนะฝันชุดเดิมมาอย่างนี้
เหรอ
มึงเจอกูเทแล้วก็ขำอ่ะ
อืม
มึงเจอกูเทอะไรเงี้ย
อืม
ชี้หน้าด่าหนูมึงเจอกูเท ขำ
ก็มาให้เห็นขนาดนั้นน่ะใครจะไม่เจอเนาะ
ขำหนักมาก แล้วมันขำหนูหนักมากหนูก็ก็เลยป่วยตอนนั้นใช่ค่ะ
เหรอ แล้วอย่างเงี้ยแสดงว่าเราเป็นคนมีเซนส์ไหม
น่าจะด้วยค่ะ
เนาะอุ้ยไม่ต้องถามแล้วว่ามีเซนส์ไหม <laughs> เห็นขนาดนี้เนี่ยยิ่งกว่าเซนส์อีกนะ
เหมือนมากค่ะใช่พอหนูไปดูก็เฮ้ยทำไมเหมือนจังวะ
ไม่คือ
เหมือนมาก
เนาะ เหมือนในอะไรนะ อ๋อ
ชุดเดียวกันเลยค่ะใช่
จริงเหรอ
คือหนูเห็นตั้งแต่โอ้เห็นตั้งแต่ปี663แล้ว
ครับแล้วยังเห็นทุกวันนี้ยังเห็นไหม
ก็อันนี้แหละค่ะล่าสุดก็ฝันเห็นเขาแต่เขามาแบบหน้ายิ้มสะแยะเลยใส่เราเลยยิ้มแล้วก็ชี้หน้า
อ๋อ อ๋อ อุ้ยเนี่ย
คือฝันแบบนั้น3 วันติดแล้วก็ป่วยเลยใช่ค่ะฝันแบบเดียวกัน3
จริงเหรอ
วันติดแล้วก็ป่วย
อืม โอ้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 อุ้ยน่ากลัวเป็นเรื่องที่ฟังดูแล้วน่ากลัวมากๆเลยทีเดียวเอออันนี้คือน่ากลัวอย่างมีอีกไหม มีอีกไหมที่น่ากลัว
ก็คือที่เจอก็ช่วงที่ไปไปลำแบบเหมือนหมอลำเขาจะลำถึงสว่างอะไรเงี้ยค่ะอันนี้จะมาเป็นกลิ่นละ
เออเออ อืม
คือวันนั้นเล่นอยู่ไหนไม่รู้หนูจำไม่ได้แล้วทีเนี้ยคือเต็นท์หมอลำเขาจะรวมกันใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วมันจะต้องเบียดเบียดตรงธาตุอะค่ะที่เขาเก็บกระดูก
ครับ อ่าอ่าอ่าตรงแบบเหมือนสถูปอัฐิอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะก็เลยเอาเสื่อน่ะไปปูแล้วก็ต้องนอนตรงนั้นเลยอะค่ะคือมันจะมีเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นแท่นเหรอเป็นแท่นตรง
อืม
แท่นปูนก่อนที่จะใช่
แท่นปูน คิดภาพออกที่จะเป็นแท่นปูนก่อนที่จะเป็นสถูปหรือว่าเจดีย์ที่เป็นไอ้นี่อ่าอ่าครับผม
ใช่ใช่ค่ะ เออใช่แล้วทีเนี้ยมันแคบมากก็เลยเออนอนกับพ่ออยู่ข้างกันสองคนแม่ก็นอนแต่แม่ไม่ได้กินแต่หนูกับพ่อได้กินแล้วคือแบบ
ครับ ครับ
นอนอยู่อย่างนี้ก็พ่อก็ฝันเหมือนแบบเหมือนผีอำแล้วก็แบบกลิ่นมาแบบกลิ่นแบบเน่ามากอะกลิ่นเน่าแบบก็เลยลองถามคนอื่นเฮ้ยพี่ได้กลิ่นไหมวะ
อืม
บ่ได้หรอคือบ่ได้กิน
อืมอืมอืม
แต่หนูกับพ่อได้กลิ่นแบบกลิ่น
ครับ
เน่ามากเลยกลิ่นเน่าแบบทนไม่ได้อ่ะ
อืมอืมอืม เออ
แต่ทีเนี้ยพ่อก็เลยแบบเอออย่ามากวนกันเด้อมาล่ำมาซื้อบ่ได้มาลบหลู่ก็เลยกลิ่นนั้นก็เลยหายไปค่ะก็เลยได้จุดธูปบอกเขาด้วยแล้วก็ไปปักตรงข้างๆ
อืมอืม อืมอืมอืมครับ
ใช่ค่ะ
บางทีก็อย่างที่บอกไปอะเวลาสื่อถึงกันนะเราไม่มีทางรู้นะพี่ว่าคือเราไม่สามารถบอกได้เลยว่าสิ่งที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับเราไม่มีทางรู้เลยว่ามันมีตัวตนอยู่จริงไหมแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าเกิดคำถามแบบเนี้ยมักจะมีคนบอกว่าแล้วน้องคิดว่าอากาศมีจริงไหมล่ะ เอออากาศมีจริงไหม
อืม
ลมมีจริงไหมเราก็ไม่เคยเห็นตัวตนของลมแต่เราสามารถสัมผัสได้ ลักษณะแบบนี้ก็เช่นเดียวกันอาจจะเป็นคลื่นพลังงานมาในรูปแบบของเสียงของสีของกลิ่นของอะไรก็แล้วแต่บางคนก็มีบ๊อบบ๊อบแบมแบมให้เราได้เห็นอย่างบางทีอ่ะผมมาเป็นคนหนึ่งที่ปิดกั้นเรื่องนี้เลยใช่เราจะบอกว่าไม่ใช่บางทีหางตาผมขับรถอยู่ผมไปถ่ายละครตอนนั้นรู้สึกชื่อว่า
ค่ะ
A Bit Longer ไปถ่ายในค่ายทหารแล้วมันเป็นแบบ ทะเลอะไรอย่างเงี้ยผมก็หลับอย่างเงี้ยหางตาเราไปเพราะเราอยู่ริมกระจกเนี่ยนะพี่นะก็เห็นคนใส่เสื้อแบบขาดขาดอ่ะยืนอยู่เป็นคนแก่แล้วก็ใส่เสื้อขาดขาดอย่างเงี้ยเราก็เหลือบไปมองเห็นปุ๊บ
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่หรอกเราคงจินตนาการไปเองไม่ใช่หรอก
อืม
มันไม่ใช่อะไรเงี้ยคือบางทีผมก็ไม่รู้เมื่อกี้ตอนเช้าผมเล่าไปครั้งหนึ่ง ผมไปเข้าห้องน้ำ เล่าซ้ำเดี๋ยวพวกนี้ไอ้นี่ หรือผมไปเจอเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะพี่ผมอะไปถ่ายรายการแล้วกลับดึกตรงร้านค้าสุดสรุปแล้วผมไปถามร้านค้าร้านนั้นนะเขาเลี้ยงกุมารทองหรืออะไรประมาณเนี้ยผมก็ติ๊ต่างว่าใช่เหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นตอนที่ผมกลับมาจากผมเป็นพิธีกรรายการแบบอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไปถ่ายจนดึกละดึกๆมาทีมงานก็มา drop ผมไว้ปล่อยผมไว้หน้าปากซอยแล้วพี่ตนก็เดินเข้ามาก็จะเป็นคอนโดอยู่ข้างในแต่ระหว่างทางก็จะเป็นร้านค้าเป็นอะไรเงี้ยผมก็เดินผ่านไปผมเจอเด็กซึ่งมันเล็กเกินกว่าตีสองตีสามเด็กคนนี้จะเดินออกมาใส่ชุดแบบเหมือนโดเรมอนนะครับแล้วก็ <laughs> ไม่สนใจผมก็เดินไปเสร็จปุ๊บด้วยความที่มันก็ดึกนะแต่ผมเป็นคนไม่ดื่มเหล้าไม่ดื่มแอลกอฮอล์เลยครับเดินไปเสร็จปุ๊บพี่เห็นเป็นเด็กผ่านมาอย่างเงี้ยพี่ก็แบบ ดึกแล้วนะ <laughs> ไปไหนยังไงนะแม่ไปไหนผมก็พูดอย่างเงี้ยครับจนกระทั่งผมรู้สึกอุ้ย อุ้ยตีสองตีสามเด็กเด็กมาจากไหนผมไม่สนใจไม่ได้มองกลับไปด้วยแล้วผมก็เดินกลับเข้าไปที่คอนโดผมจนหลังจากนั้นผมเก็บข้อสงสัยของผมไว้แต่ผมก็ไม่ได้ถามหรือไม่ได้บอกใครผมก็เลยไปที่ร้านนั้นแล้วก็ถามว่าโทษนะพี่แบบมีเด็กเมื่อคืนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้พูดอะไรแต่เขาบอกว่าไม่รู้ใช่ลูกพี่หรือเปล่าแต่บอกว่าลูกพี่คือกุมารทองหรืออะไรอย่างเงี้ย พี่ก็เลยไม่รู้ว่าใช่อะไรหรือเปล่าหรือเขาอาจจะหยอกเล่นหรืออะไรเราอย่างเงี้ยนะครับมันมีไหมพี่ป๊อปมีไหม
โอ้
มีพี่คนไหนมีไหม แต่ว่าก่อนอื่นอย่าฟังเพลินๆนะครับทุกคนครับกดตะกร้าก่อนมาอ้อนหน่อยเร็วอ้อนหน่อยเร็ว
อย่าลืมกดตะกร้า
อ้อนหน่อยเลยมา ยูกิครับผมอ้อนหน่อย
อย่าลืมกดตะกร้านะคะฟังเรื่องผีไปแล้วหลอนกันไปแล้วนะคะ
เรื่องผีน่ากลัวมากหนูขอตัด
เนื้อกู
mood เรื่องผีหน่อยน่ากลัวมากเดี๋ยวคืนนี้หนูนอนไม่หลับ
ตัดมูดกันก่อน
ขอมาแบบว่าโจโจร้องเพลงหน่อย
โอ้โจโจร้องเพลง
กลัวมาก หนูไม่กล้ากลับบ้าน
เดี๋ยวไม่กล้ากลับบ้านเนาะโจโจร้องเพลงกัน
ขอ มีแฟนๆ request มาขอ
กีตาร์อ๋อโอเค
โอ้ยกำลังพร้อมเลย
ค่อยหายกลัวหน่อย
อ้าวค่อยหายกลัวหน่อย โอ้ยสุดยอดมากวันนี้ครบทุกรสชาติเลยแต่ยังไม่ได้ไปไหนนะครับทุกๆคนครับย้ำอีกทีเรายังคงมีภารกิจที่สำคัญนะครับกับคนที่รักยูกิมาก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 นะครับก็จะได้รับนะครับน้องตุ๊กตาน่ารักน่ารักพร้อมกับรูปโพลารอยด์แล้วก็พร้อมกับลายเซ็นของยูกิไปครองเลยกดตะกร้าจิ้มจ่ายจบครับทุกๆคนครับมีคนบอกว่าหลอนทุกเรื่องเลยจากพี่ปาล์มทีมนะครับแล้วก็ทุกๆคนนะส่งคอมเมนต์กันเข้ามาอย่าลืมกดหัวใจให้รัวๆด้วยแล้วกันนะครับทุกๆคนครับ
ค่ะ อ๋อ
เนาะแต่ว่าบางเรื่องมันก็น่ากลัวจริงพี่ว่าของพี่น่ากลัวแล้วได้ฟังของน้องอ่ะ
เหมือนธี่หยดเลย
เนาะ
เหมือนมากค่ะใช่ แล้วหนูเห็น
ชงชุดผง
ใช่หนูเห็นก่อนที่หยดจะออกอีกแล้วหนูไปดูธี่หยดที่ขนลุกมากว่ะเหมือนมาก
เนาะ เนาะน่ากลัว มีอีกไหมมีใครมีเรื่องน่ากลัวไหม มีอีกไหม พอแล้วใช่ไหม
ไม่ไหวแล้ววันนี้หนูไม่ไหว
อ่า
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วตั้งแต่เช้าลากกันมาตั้งแต่เที่ยงตอนนี้จริงๆอ่ะเอาเฉพาะเรื่องที่เราเล่าวันนี้ทำหนังได้เรื่องเลย
ใช่
มินิซีรีส์แบบ4ตอนอ่ะ
อ่า
มีหมดครบทุกรสชาติ ตลกโป๊ะปะมีหมดเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับวกกลับมาสู่เคล็ดลับในการดูแลผิวให้มั่นใจบน stage นะฮะในแบบฉบับของยูกิเป็นยังไงย้ำอีกทีเลยดีกว่าครับยูกิครับเริ่มต้นที่ผิวหน้าถ้าจะแนะนำให้ทุกคนได้เลือกใช้ยูกิแนะนำเลือกตัวไหนครับ
สำหรับหนูนะคะหนูชอบเป็นครีมเกาหลีค่ะ
ครับผม
มอยเจอไรเซอร์ยืดคือเขาเป็นได้ทั้งมาร์กแล้วก็
ครับ
night cream แล้วก็ day cream แล้วก็ eye cream ด้วยนะคะก็คือครบจบเลยนะคะ
ครับ
ก็
All in one เลยมีตัวเดียวเนี่ยจบตอบทุกโจทย์นะครับเหมาะมากสำหรับไลฟ์สไตล์อย่างพวกเราที่พักผ่อนน้อยบางทีต้องทำงานกลับถึงบ้านก็ดึกดื่นแต่ก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ดูแลตัวเองเราจะรู้สึกผิดนะเพราะว่าถ้าไม่ดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยนะครับโตไปกว่านี้นะครับมีอายุมากกว่านี้ผิวมันอาจจะหย่อนคล้อยมันอาจจะหน้ามันพัง
ใช่ ใช่ค่ะ เหี่ยว
เหี่ยวเพราะฉะนั้นตัวนี้ช่วยคุณได้กับอลิเช่ครีมเกาหลีเด้งใสมั่นใจผิวด้วยครีม Moist Nail เข้มข้นซึมไวแต่ไม่มันครับตัวนี้นะครับใครอยากได้นะครับเซ็ตเป็นกระปุกราคาเท่าไหร่ครับ1กระปุกครับ
นี่ 590 บาทจ้า
แล้วถ้าเป็นแบบซองยกกล่องไปเลยเท่าไหร่ครับ
270 บาทค่ะ
นี่ใครสนใจนะครับจิ้มจ่ายจบที่ตะกร้าได้เลยถ้ายอดของคุณนะครับรักยูกิมาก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 ก็ได้ของรางวัลไปครองได้เลยครับ นี่แล้วมีอะไรอีกนอกจากผิวหน้าแล้วผิวกายก็เช่นเดียวกันผิวกายมี 2ตัวนี้ที่อยากจะแนะนำเพราะบาง่ทีอ่ะผมเห็นนะฮะเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะครับของนักร้องเวลาอยู่บนเวทีเนี่ยผิวที่มันดูขาวกระจ่างใสนะครับในขณะเดียวกันคุณต้องบำรุงพร้อมกับปกป้องด้วยละกันตัวนี้มีทั้งบำรุงตัวนี้ช่วยปกป้องเพราะอะไรรู้ไหม่บางทีที่เราอยู่ท่ามกลางแสงไฟเยอะๆไม่ต่างอะไรจากการอยู่ท่ามกลางแสงแดดมันก็แผดเผาผิวของเราครับ
ค่ะ ใช ใช ใช่ค่ะ แล้วอยากจะบอกว่า
ขอใกล้ๆขอชูนะครับ
บนเวทีเนี่ยแสงบนเวทีแรงกว่าแสงแดดหลายเท่าเลยนะคะ
ใช่ครับ
นี่ตัวนี้เลยนะคะ
ใครสนใจนะครับ299
จิ้ม
บาทนะครับทั้ง2หลอดเลยจัดไปเลยครับเซตนี้นะครับยิ่งเดี๋ยวจะเข้าสู่ช่วงของฤดูหนาวแล้วผิวบางคนก็อาจจะแตกได้นะฮะตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์คุณได้เลยครับกับ Alice White Body Milk Serum ครับผม กลิ่นหอมอ่อนๆของ Hokkaido Milk ช่วยทำให้คุณดู relax แล้วก็ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับใครสนใจจิ้มจ่ายจบกดที่ตะกร้าได้เลยครับ เมื่อครับอีก10นาทีสุดท้าย10นาทีสุดท้ายอ้อนแบบไหนอยากจะให้อ้อนแบบไหนดีครับ อ้อนแบบไหนดีเนาะ
ก็ เอาจริงๆแล้วหนูเป็นคนที่แบบว่า คือพูดอ้อนไม่ค่อยเป็น
พูดอ้อนไม่ค่อยเป็น
แต่ว่าก็จริงใจค่ะก็คืออยากให้ได้ลองสิ่งที่ดีๆนั่นแหละค่ะก็อยากส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกท่านนะคะก็ใครที่อยากเริ่มดูแลตัวเองนะคะก็จิ้มตะกร้าได้เลยนะคะ
ครับ ครับ จิ้มใจจบครับชอบตัวไหนนะครับรู้สึกว่าตัวเองมีปัญหานะครับผิวหน้าตรงส่วนไหนอย่าลืมนะครับจิ้มตะกร้าครับจิ้มเสร็จเรียบร้อยอย่าลืมโอนเงินด้วยแล้วกันนะครับและอยากจะบอกว่าใครที่กดโค้ดคูปองส่วนลดของเราอย่าลืมนะครับต้องรีบใช้เพราะถ้าไม่อย่างนั้น1หมดอายุ2นะครับคุณนะถ้าไม่ใช้แล้วนะครับมันจะไปใช้วันอื่นเนี่ยยากเพราะฉะนั้นรีบใช้เลยครับอย่าง590
อ๋อ
บาทเมื่อกี้เห็นลดละบางอันเนี่ยไม่ถึง500ด้วยซ้ำ
อ๋อ
มันจะมีลดโควต้าที่เป็นลดของเรา
ใช
แล้วก็
่
ลดจากโค้ดส่วนลดอีกบางคนนะฮะจ่ายไปในราคา400กว่าบาทก็ได้ไปแล้วกับกระปุกของเรากับครีมอลิเซ่สีส้มที่เป็นครีมเกาหลีนะครับ
ค่ะ ก็คือเอาง่ายๆนะคะถ้าใครอยากให้หนูไปอยู่บ้านด้วยนะคะตัวแทนค่ะ
นี
ไปอยู่บ้านด้วยค่ะ
่ ตัวแทนครับ ไปเลยอย่าลืมนะครับดูแลทั้งผิวหน้าผิวกายไปพร้อมๆกันนะครับอยากจะให้สวยสดใสแบบน้องยูกิยูกิเองเขาก็มีคำแนะนำมาให้ทุกๆคนแล้วครับ หรือถ้าไม่อย่างนั้นนะพี่ตนแนะนำนะสมมติวันไหนถ้าน้องว่างนะอยากจะ relax ผิวอยากจะพักผิวนะวิธีการง่ายๆเลยตัวนี้ยูกิครับผมเอาไปแช่ตู้เย็นให้มันเย็นให้มันรู้สึกแบบเย็นจน
ค่ะ
relax อะแล้วหลังจากนั้นน้องค่อยๆ clean หน้าให้สะอาดเขาบอกว่า3นาทีทองหลังจากที่เราล้างหน้าเนี่ยจะเป็นนาทีที่รูขุมขนมันเปิดรับเหมือนกับเวลาที่เราเอาอะไรที่มันเติมเต็มอ่ะมันจะเปิดรับง่ายแล้วเวลาทาเนี่ยให้ทาย้อนรูขุมขนเหมือนกับผัดเข้าไปในเซลล์ผิว
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นวิธีการทาก็เหมือนกันนะครับทุกคนครับอย่าทาแบบโบกโบกอย่างพี่โตเนี่ยบางทีมักง่ายทาเสร็จปุ๊บปื้นปื้นปื้นเขาบอกว่าตั้งแต่หน้าผากอะครับยูกิเราจะต้องค่อยๆนวดไปค่อยๆนวดไปทาครีมอย่างยูกิตอนนี้เด็กๆไม่เป็นไรหรอกทาแรงก็ไม่เป็นไรเพราะคอลลาเจนใ
อ่ะ เอาหนูทาอย่างนี้
ต้ผิวเนี่ยยังคงแบบมีแบบเต็ม 100% เลยแต่เมื่อไหร่ที่25เป็นต้นไปหรือ30หรือ40คอลลาเจนต่างๆเนี่ยมันเริ่มที่จะเสื่อมชั้นผิวต่างๆบางคนถึงขนาดกระดูกทรุดนะที่บางคนโครงหน้ามันทรุดผิวมันทรุดกล้ามเนื้อมันทรุดเพราะฉะนั้นนะครับค่อยๆนวดค่อยๆคลึงไปแล้วก็ค่อยๆไล่ไปโปะนั่นโปะนี่ไปจะทำให้ผิวของคุณเนี่ยดูยกกระชับและดูขาวสดใสมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมใครสนใจย้ำอีกทีนึงกดตะกร้าได้เลยครับ7 นาทีสุดท้ายครับ 7นาทีสุดท้าย
อืม โห ค่ะ กดเลย
มาครับ7 นาทีสุดท้าย
มีไปทัวร์คอนต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดแบบนี้มีวิธีแบบว่าเออทายังไงใช้ยังไงดูแลผิวยังไงบ้างคะ
มีไปที่ไหนบ้าง
อ๋อ
มีแบบว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาแชร์กันบ้างไหม
อ๋อถ้ารีบๆจริงๆคือหนูจะแวะปั๊มแล้วก็ล้างหน้า
อ๋อ
เคยนานสุดกี่วันหน้าเคยนานสุดกี่วัน
ค่ะ ยังไงคะแบบ
หมายถึงว่าทิ้งไว้แล้วโอ๊ยเราต้องไปแล้วเพราะนางงามบางคนนะฮะ
อุ้ย
เดินสายเนี่ยจะทิ้งไว้2 วัน 3 วันนะบางทีแอนนาเสือทิ้งไว้3 วัน <laughs> ใช่ ใช่มีคนทิ้งไว้แบบนี้คือ
หนู หนูทิ้งไม่ได้ค่ะคือแบบว่าหนูจะเป็นคนที่แบบแพ้ง่ายแล้วก็ถ้าทิ้งไว้นานเกินแบบว่าเกิน1
เหรอ
วันเลยก็เริ่มขึ้นละขึ้นเป็นจุดๆใช่ค่ะ
เป็นผื่นเป็นผดใช่ไหมครับบางทีผิวมันไม่ได้หายใจอะพูดกันง่ายๆภาษาบ้านๆเนาะ
ใช่ใช่ค่ะมันหนาตึ๊บเลย
แต่อย่างบางคนเนี่ยเข้าใจนะเพราะพรุ่งนี้เช้าก็ต้องแต่งอีกแล้วเขาบอกว่าส่วนที่แต่งยากที่สุดคือดวงตา
ใช่ค่ะ
พอแต่งเสร็จปุ๊บแล้วพอลบพออะไรเสร็จปุ๊บอ้าวพรุ่งนี้ก็แต่งอีก
แต่งอีกแล้ว
นางงามบางคนเนี่ยอยู่ข้ามวันข้ามคืนไปเลยในช่วงของการประกวดซึ่งรายการหนึ่งอ่ะแอนนาเขาก็เคยบอกไปแบบนี้ เพราะฉะนั้นอย่านะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องที่ถูกที่บอกแนะนำให้ทุกคนทำนะถ้ามันจำเป็นจริงๆอ่ะเขาต้องตื่นเช้าออกกองอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขาไปแต่เราเนี่ยดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆนะครับคลีนหน้าให้สะอาดกดเข้าไปเลยเราก็มีเจลล้างหน้าแบบ 2 in 1 ให้กับทุกคนนะครับสามารถใช้ล้างหน้าได้แบบหมดจดเลยทีเดียวครับและสามารถล้างเครื่องสำอางได้แบบแต่งหน้าปกติในวันธรรมดาแบบไม่ใช่แบบเมคอัพขั้นสุดเนี่ยสามารถทำได้ช่วยลดเรื่องของการเกิดสิวนะครับแล้วก็ไม่เสียดสีสีผิวนะครับไม่เสียดสีกับผิวของคุณทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกเลยทีเดียวครับ
นี่
มีลูกค้าถามว่าผู้ชายมีสิวใช้อะไรได้
ผู้ชายมีสิวต้องบอกก่อนว่าผู้ชายมีสิวของพี่เนี่ยเกิดมาจากปัจจัยอะไรบ้างปัจจัยแรกฮอร์โมนไหมถ้าเป็นฮอร์โมนอันนี้พูดกันตามตรงเลยอาจจะต้องทำใจนิดนึงออกกำลังกายทานอาหารนี่มีประโยชน์จนกว่าฮอร์โมนมันจะปรับสมดุลหรือต้องทานอะไรที่มันไปแบบเทสโทสเตอโรนหรืออะไรที่มันเป็นเอสโตรเจนอะไรของผู้ชายผู้หญิงนะครับอันนั้นอาจจะต้องไปปรับสมดุลกันเองแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าสิวของพี่เกิดมาจากมลภาวะถ้าสิวของพี่เกิดมาจากการที่ไม่ได้ดูแลตัวเองดีๆแนะนำว่าเริ่มต้นตั้งแต่
อืม อืม ค่ะ
step แรกนั่นก็คือล้างหน้าให้สะอาดก่อนเมื่อไหร่ที่คุณล้างหน้าไม่สะอาดครับผมมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นแน่นอนมันจะต้องอุดตันผมไม่ได้ทาครีมอะไรเยอะแยะเลยแต่อย่าลืมมลภาวะในอากาศเราไม่มีทางรู้บางทีคุณทาแค่แป้งเฉยๆมันก็อุดตันแล้ว
ล้างหน้า
เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับคลีนหน้าเป็นจุดที่สำคัญแนะนำตัวนี้ครับราคาไม่แรงเลยครับผมกดเลยนะครับตะกร้าของเราครับ390 บาทซื้อ1แถม1 ครับนี่เลย
โอ้แถมหนึ่งด้วยนะคะ
เจลล้างหน้าครับนี่ลักษณะเป็นเจลนะครับรับรองใครที่อยากจะแบบไม่ต้องอยากจะได้ใช้ฟองเยอะๆอันนี้ตอบโจทย์มากเลยทีเดียวต่อไปครับอลิเซ่ครีมเกาหลีเด้งใสมั่นใจผิวมาหน่อยเลยครับยูกิครับผมตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยครับครีมมอยส์เนลเข้มข้นซึมไวแต่ไม่มันหน้าเด้งผิวของคุณจะอิ่มน้ำมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเติมเต็มริ้วรอยล่องลึกต่างๆจะเป็นแบบ
ค่ะ
all in one นะฮะ day cream night cream sleeping mask eye cream ใช้ได้หมดเลยครับมีทั้งแบบกระปุกแล้วก็มีทั้งแบบซองแบบซองเป็นแพ็กเกจใหม่นะครับถ้าคุณเจอนะครับแบบนี้ยังคงเป็นใช่ของอลิเซ่เข้มข้นเหมือนเดิมครับประสิทธิภาพเหมือนเดิมครีมเกาหลี1กระปุกได้ราคา
แบบซอง 590 บาทค่ะ
เป็นแบบซองยกกล่องไปเลยในราคา
270 บาทค่ะ
และอย่าลืมโค้ดส่วนลดนะครับผมเห็นบางอันนะครับอย่างของผมเนี่ยขึ้นมา300กว่าบาทเอง400กว่าบาทเองเพราะว่าพี่โตนมีส่วนลดที่ยังไม่ได้ใช้
อ๋อ อ๋อ
หรือบางที 590ตอนนี้เหลือ510นะครับคุณนี่ยังไม่รวมใช้โค้ดส่วนลดนะถ้าพี่ใช้โค้ดส่วนลดก็จะกดลงไปอีกนะครับ
ค่ะ
กำลังจะสรุปยอดแล้ว
มาครับ3นาทีสุดท้าย last 3 minutes ครับผม3นาทีสุดท้ายแล้วใครอยากจะเป็นคนที่รักโยกิมาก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 
อ้อนอ้อนสักหนึ่งบทเพลงแล้วกัน
อ้อนๆสักหนึ่งบทเพลง
หนึ่งบทเพลงเหรอคะ
ที่รอ
มาครับอ้อนๆสักหนึ่งบทเพลงครับ
เพลงไหนดีคะ
เพลงไหนที่อ้อนดีจ๊ะ อยากฟังเพลงไหนดีกว่าพี่ๆอยากฟังเพลงไหนส่งท้าย
เพลงไหนดีคะ
ให้พี่ๆซาวเสียงกันเลยครับอยากฟังเพลงไหนสดๆแบบส่งท้าย ในค่ำคืนนี้ มาครับ ให้เลือกกันเลย พิเศษ ชุมนุมพี่ๆเขาจริงจังมากพี่ๆเขาบอกขออนุญาตโบสถ์นะครับ <laughs> มาครับพี่
อ๋อเพลงปากกาวอนแฟน
พี่มากาวอนแฟนจ้ะมา request นี้นะครับ
ผู้สาวเมืองชัยห่างบ้านมาไกลออกเดินตามฝัน จากคนสวรรค์ หอบเอาความฝันข้ามภูแลนคา ฝากไว้แน่เธอสาวยุกีเพ็ญผกาเดินทางจากเมืองผู้กล้าพ่อพระยาแล เชียร์แน่เด้อ แฟน
โอ้
อลิเซ่ด้วยนะคะ
สุดยอดมากๆเลยนะครับเอาเป็นว่าใครที่รักใครชอบยูกินี่คือโค้งสุดท้ายแล้วนะครับกับตุ๊กตาน่ารักน่ารักที่เราจะมอบให้นะครับรวมถึงรูปภาพนะครับโพลารอยด์พร้อมกับลายเซ็นถ่ายกันสดๆร้อนๆกับท่าแบ๊วๆน่ารักรูปหัวใจแบบนี้ครับมอบให้กับคนที่รักยูกิมากๆตอนนี้รอก่อนละกันนะครับ last one minute ครับผม last one minute มาอีก1นาทีสุดท้ายจิ้มจ่ายจบได้เลยครับวันนี้พี่โตนก่อนอื่นเลยขอบคุณยูกิมากๆนะขอบคุณพี่ๆทุกๆคนนะครับที่มาทำให้บรรยากาศ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากขอบคุณค่ะ
Alice Live Brand Day ของเราในวันนี้นะครับคึกคักมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับผมแล้วก็สนุกมากกับเรื่องขนหัวลุกกับเรื่องราวชวนขนหัวลุกเชื่อว่าคืนนี้คงมีคนอาบน้ำไประแวงไปแน่นอนหนึ่งในนั้นก็น่าจะเป็นผม
พี่ มีสูตรอยู่ค่ะ
<laughs> สูตรยังไง
ก็คือ ถ้าอยู่บ้านคนเดียวก็คือเปิดประตูห้องน้ำไว้ใช่ไหมคะแล้วก็ ลากใส่สายบัวมาอย่างนี้แล้วก็พิงประตูห้องน้ำแล้วก็อาบแล้วก็
โหลำบากเกินไปนะแต่จริงนะทุกครั้งเมื่อไหร่ที่เราหลับตาทำไมเราจะรู้สึกว่าลืมตามาแล้วก็จะมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หนูก็เป็น
หลังๆมาพี่อาบเงี้ย <laughs> มา ถ้าจะมาเข้ามาตอนนี้ตอนที่แชมพูยังไม่เข้าตาเพราะถ้าแชมพูเข้าตาเมื่อไหร่แล้วก็วิ่งหัวชนหัวขวิดแน่นอนมาจะมาเมื่อไหร่มาเมื่อไหร่เช็คแบบนี้เลยผม
สรุปแสบตา
มาครับโค้งสุดท้ายครับถ้าได้รายชื่อแล้วส่งมาได้เลยนะครับตอนนี้ครับผมรอฟังกันเลยนะครับคนที่รักยูกิมาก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 คนนั้นจะเป็นใคร
จะเป็นใครนะ
จะเป็นใครนะ
ขอทวนนิดนึง
ขอทวนนิดนึงแล้วกันครับอลิเซ่
ผิวที่ใช่มั่นใจทุกวันจ้า
งั้นพี่ขอถ่ายอลิเซ่มา
อลิเซ่ครีมเกาหลีนะคะเด้งใสมั่นใจผิวค่ะ
และตามมาด้วย
อลิเซ่ Dark Spot นะคะผิว bright ไม่ต้องปิดจ้า
และตามมาด้วยนี่ครับโอ้ยอันนี้
อ่ะ อลิเซ่ CC Bright นะคะปกปิดมั่นใจจบงานผิวค่ะ
สนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนครับเข้ามาในช่วงท้ายนะครับกดตะกร้าไม่ทันตอนนี้ยังได้อยู่นะครับกดเข้าไปเลยนะครับทุกคนครับเรามาพร้อมกับโปรโมชั่นและราคาดีๆที่จะทำให้คุณนี่นะครับตัดสินใจง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิมและเรามีการปล่อยโค้ดส่วนลดต่างๆนะครับ มา รอแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ สนุกไหม
สนุกค่ะ
จริงเหรอ
จริง
กลัวจะเบื่อแต่สนุกอยู่ใช่ไหม
สนุกค่ะสนุก
ให้ไปร้องเพลงกับให้มาขายของ มาไลฟ์สดแบบนี้
ก็ได้ทั้งสองค่ะแต่ว่าถ้าได้มาไลฟ์สดกับอลิเซ่กับพี่โตนก็อยากมาอีก
ปากหวานแบบนี้บอสอยู่นู่นขอเลย อย่าลืมแล้วกันนะครับสนับสนุนน้องเยอะๆแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวยังไงมีโอกาสเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนนี้ครับทุกคนครับรายชื่อของผู้โชคดีมาแล้วครับ
โอ้โหอ่านว่าอะไรเนี่ย
User
User UH
ผมขออนุญาตนะครับ User UHCTK J3P5D ครับผมมีใคร
คนไหน
แสดงตัวหน่อยครับมีพี่ๆคนไหนใช้
คอมเมนต์มา
คอมเมนต์หน่อยค่ะ
คอมเมนต์มาหน่อยครับพี่ครับหรือพี่ๆอยู่ที่นี่หรือเปล่า User UHCTK J3P5D ครับผม เย้ เย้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 จะได้รับของที่ระลึกไปนะครับ ครับผมเดี๋ยวมอบด้านล่างนะครับพี่ครับขอบคุณพี่มากนะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับสุดท้ายเดี๋ยวให้ยูกิเองนะครับฝากขอบคุณทุกคนที่รักยูกิแล้วก็สนับสนุนยูกิรวมถึงนะครับให้ติดตามผลงานยูกิได้ช่องทางไหนยังไงบ้างเชิญเลยครับยูกิครับ
ค่ะวันนี้ก็อันดับแรกขอบคุณนะคะขอบคุณแบรนด์อลิเซ่ขอบคุณบอสนะคะขอบคุณพี่โตนขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนนะคะน่ารักมากขอบคุณมากๆแล้วก็วันนี้ดีใจที่ได้มาไลฟ์วันนี้แล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งด้วยนะคะก็ ก็คืออยากส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับแม่ๆ พี่ๆ ทุกคนนั่นแหละค่ะ ก็ขอบคุณทุกยอดการกดตะกร้าด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาพูดคุยกันเข้ามาร่วมจอย แล้วก็ขอบคุณที่คอย support หนูมาตลอดนะคะ ก็ติดตามผลงานของหนูได้กับค่ายไหทองคำเรคคอร์ดค่ะ ฝากเพลงด้วยคาวาอิอีหลีเดอร์แล้วก็ผลงานละครที่กำลังจะตามมาด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามได้ที่เฟซยูกิเพ็ญผกาภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ IG ยูกิ_เพ็ญผกาค่ะ
ครับ โอเค ขอเสียงปรบมือให้กับยูกิไหทองคำ
ขอบคุณค่ะ
ส่งท้ายกันด้วยจังหวะโจ๊ะโจ๊ะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ กับอลิเซ่ Live Brand Day ของเรา ไปแล้วครับทุกคนครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไลฟ์ที่ทั้งตื่นเต้นทั้งสนุกสนานมาก ๆ เลยค่ะ แถมงานนี้นะคะ แฟนคลับน้องยูกิ แม่แม่ๆบ้านฮักน้องยูกิ ไปให้กำลังใจน้องที่ไลฟ์สดด้วยค่ะ น่ารักจริง ๆ เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะ คลิปดีๆ จากไลฟ์อลิเซ่ TikTok นะคะ พร้อมทั้งทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ